ก็มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับไวยากรณ์ part แรกข้อที่สองนะครับผมขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วย adjective หรือ verb ตามด้วย 은 หรือ 리은 บวกด้วย 거예요 นะครับผม ก็มันหมายความว่า เป็นไวยากรณ์ที่ใช้ ผู้พูดเนี่ยเขาจะพูดแบบคิดว่ามันจะเป็น adjective นั้นหรือ verb นั้นๆนะครับผมคิดว่าสถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้หรือว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะครับผม โดยที่ความรู้สึกอ่ะมันก็ประมาณมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ามันจะเป็นไปแบบนี้นะครับผมอาจจะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้นะแล้วนะครับผมคนพูดคนพูดเนี่ยค่อนข้างมั่นใจทีเนี้ยมันใช้ก็แบบเดิมเลยนะครับผม adjective หรือ verb ตัดดาทิ้งแล้วถ้ามีตัวสะกดเราก็จะใส่อึนแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะเอารีอึนตัวเนี้ยไปเป็นตัวสะกดมันแล้วค่อยตามด้วยกอเยโยนะครับผม ลักษณะแบบนี้เราเจอกันมาเยอะแล้วเนาะ โอเคเรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับผม ตัวอย่างเนี่ยคุณ A นะครับผม 어머니가 안동은 좋아하실까요 อ่าคุณแม่ชอบอันดงใช่ไหม ครับอ่าคุณแม่ อ่าอามาอามาหมายถึงอาจจะนะครับผมอาจจะ อามา 좋아하신 거예요 เออคงอาจจะชอบละมั้ง อันนี้คือมันมาจากยกย่องเนาะที่ฮาบวกฮาแล้วก็ชีชีก็คือแบบยกย่องรูปประโยคยกย่องนะครับผมก็เลยต้องเติมชีไปก่อนนั่นเองเพราะว่าเรายกย่องเนาะอันนี้ไม่ลืมเนาะเรา เราเรียนไปแล้วแต่บางทีผมก็ลืมเหมือนกัน โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมประโยคก็คือเราเราคิดว่าคุณแม่จะชอบก็ก็อาจจะชอบละมั้งแต่ว่า เราคิดว่าท่านน่าจะชอบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผมเราก็เลยพูดได้อย่างมั่นใจอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็คือไวยากรณ์ของเราเนาะอึนกอเยโยอ่ะมันคงคงชอบแหละอ่ะบางทีอาจจะชอบแหละอ่ะ ต่อมานะครับผมมาดูประโยคข้างล่าง <laughs> จะดันลิ้นทำไม ไปแล้วผมไปแล้วประโยคข้างล่าง รีอึนต้องดัดลิ้นไหม <laughs> รีอึนกับรอเรือ ไม่น่าใช่เนาะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่าอีชินพันนีอ่ารองเท้าแตะนะครับผม รองเท้าแตะนี้เนี่ยนะ อ่ามินทูชี เอเกแก่คนมินทูทำไม ชักกึนกอเอโออ่าคิดว่ามันเล็กเล็กไปไหมสำหรับคุณมินซูนะครับผมลองไอ้รองเท้าแตะเนี่ย ประมาณนี้โอเคประโยคต่อมานะครับผมโอนึนนานะชีกา อามา학교에 못 올 거예요 วันนี้คุณนาน่า อ่าคิดว่าวันนี้คิดว่าคุณนาน่าอาจจะไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ก็คนพูดเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่านานะเนี่ยมาไม่ได้แน่นอน นานะอาจจะแบบป่วยหรือว่าแบบติดธุระด่วนหรือว่าอาจจะต้องกลับจีนด่วนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย มาไม่ได้แล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเออนานะเนี่ยมาไม่ได้แน่นอนก็เลยพูดออกไปแบบนั้นนะครับ ประโยคสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นประโยคสนทนาสองคนนะครับผมอ่า수업이อ่า끝났은가요อ่าคุณคิดว่า อ่า อะไรนะคลาสเรียนเลิกแล้วใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย คลาสเรียนเลิกแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม네 끝났은 거예요อ่ะคิดว่าน่าจะเลิกแล้วอ่ะอันนี้ก็ไม่ไม่รู้แน่ชัดแต่ว่ามั่นใจว่ามันต้องเลิกแล้วแน่นอนอาจจะดูจากเวลาหรืออาจจะดูจากว่าเฮ้ยห้องเรียนมันไม่มีใครอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเออคงจะจบไปแล้วแหละอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผม โอเคสำหรับประโยคข้างล่างก็ลองไปทำกันมานะครับผม เอ่ออันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใหม่เนาะอันนี้อาม่า maybe บางทีนะครับผมหรืออาจจะอันนี้ผมก็เฉลยไปแล้วแล้วก็ อ่ะทับเมรุนอ่าคึนดาก็คือเลิกสูบบุหรี่นะครับผมคำต่อมาทุนึนโมดาโมดาก็คือการ save อันนี้ก็คือ save money ก็คือ ออมเงินนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าตั้งใจจะออมเงินคิดว่าจะสูบบุหรี่เลิกเลิกบุหรี่ไปแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับผมก็ยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับ